ถ้าคุณกดเข้ามาที่หนังสือเสียงนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วที่อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะ break through ความสำเร็จของตัวเองให้ทะลุขีดจำกัด และแน่นอนครับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ที่อยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีกันมากๆ ก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิต และเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี ผลลัพธ์ยังไงล่ะครับ ผลลัพธ์ก็คือความสำเร็จของคุณ มันก็คือคุณภาพ แต่ถ้าคุณยังอธิบายไม่ได้ว่าทำไมคุณถึงมีความสำเร็จแบบนี้ คุณภาพชีวิตแบบนี้ หรือทำไมคุณจึงมีผลลัพธ์ณตอนนี้อยู่ แสดงว่าคุณน่ะจริงๆแล้วไม่ได้รู้อะไรเลย ผมโอปป้าอีสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ การที่ใครบางคนมีความจำดีก็ไม่ได้แปลว่าเขาเหล่านั้นฉลาด แต่การที่ใครบางคนจำไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่าเขาโง่เลยซะทีเดียว แน่นอนครับ ผลลัพธ์ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณคู่ควรกับมัน 100% เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่คุณคู่ควรเป๊ะๆเลย ถ้ามันมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณคู่ควรมัน ถ้ามีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณ คุณก็คู่ควรมัน ในชีวิตของคนเรามันเกิดขึ้นจากการที่เราเรียกร้องมันมาเสมอ เอาโอป้า ฉันไม่ได้เรียกร้องมันมาซะหน่อยในเรื่องของความล้มเหลวความสัมพันธ์ ในเรื่องของความล้มเหลวทางการเงิน คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเรียกร้องมันมาก็ไม่ได้ คุณเป็นคนร้องขอปัญหานั้นเอง ทุกๆครั้งที่คุณมีในเรื่องดีหรือไม่ดี คุณคู่ควรกับมัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านความคิด คำพูด ความรู้สึก หรือการกระทำ คุณเรียกร้องมันมาทั้งที่มีสติรู้ตัวและไม่มีสติรู้ตัว ในการที่คุณจะเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นตัวคุณที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณไม่เปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นด้านนิสัย ความคิดหรือการกระทำ คุณก็ไม่คู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนาอีกต่อไป ถ้าคุณไม่เปลี่ยน สิ่งที่คุณต้องการก็อาจจะอยู่ที่เดิม หรือแย่ลงกว่าเดิม สิ่งนั้นเรียกว่าคุณภาพชีวิต คุณจะต้องรู้สึกเข้าใจและรับผิดชอบว่า ถ้าคุณจะไปยังจุดใหม่ที่ดีกว่าเดิม คุณไม่สามารถใช้ระดับมาตรฐานในชีวิตเท่าเดิมอีกต่อไป หลายคนเฝ้ากังวลเรื่องการเงินทุกๆวัน หลายคนเฝ้ากังวลเรื่องความสัมพันธ์ ทำไมแฟนฉันทรยศฉัน ทำไมคนคนนี้หักหลังฉัน ทำไมฉันมีปัญหาด้านการเงิน เมื่อไหร่ที่คุณคิดซ้ำอย่างเงี้ย คุณก็กำลังเรียกร้องคุณภาพชีวิตที่แย่มากๆ เข้ามาสู่ตัวคุณเช่นเดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกัน คุณเป็นคนที่เรียกร้องมันมาเอง คุณพูดถึงเรื่องเงินที่น้อยหายาก คุณก็กำลังดึงดูดมันมา เพราะฉะนั้นเมื่อเงินน้อยเงินหายาก คุณภาพชีวิตที่แย่ก็จะตามมา มันจะดึงดูดกันเป็นลูกโซ่เสมอ เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ได้มีสติรู้ตัวหรือไม่ได้ตั้งใจที่จะเรียกร้องมันมา แต่คุณก็ได้เรียกร้องมันมาผ่านจิตรู้สำนึก จิตรู้สำนึกมีหน้าที่ในการตัดสินใจที่คุณจะพูด คิด ทำ และรู้สึก คุณไม่สามารถโทษใครเลยสำหรับสิ่งนี้ รวมถึงไม่ควรที่จะโทษตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แล้วมันจะเปลี่ยนไปได้ยังไงล่ะ มันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนคะโอป้าขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่โอป้าจะแนะนำคุณในวันนี้ เมื่อคุณอยากจะทำให้คุณภาพของชีวิตคุณเนี่ยดีมากขึ้น วิธีการแรกครับ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเฝ้าสังเกตการตัวเอง อันเนี้ยเขามีคำศัพท์ที่เรียกว่า be your observer นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องสังเกตการตัวเอง เป็นผู้สังเกตตัวเอง ให้ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเราอาบน้ำอยู่แล้วบ้านเรามีฝักบัว เวลาเราอาบน้ำเนี่ยฝักบัวมันอยู่เหนือเราใช่ไหมครับ แล้วฝักบัวมันก็ พ่นน้ำออกมาจากฝักบัว ให้เราใช้ชีวิตนะครับ เหมือนมีฝักบัวอยู่บนหัวเรา หรือถ้าใครนึกภาพไม่ออก เวลาที่คุณอยู่ในห้องสำนักงานของคุณน่ะนะครับ หรือที่ทำงานคุณมันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่บนเพดาน ใช้ชีวิตเหมือนกับราวกับมีกล้องวงจรปิดอยู่บนหัวของคุณเสมอ เพราะอะไรครับ หลักการนี้เป็นหลักการที่สำคัญมากครับ เมื่อคุณเฝ้าสังเกตการตัวเอง หรือรู้เท่าทันใจตัวเอง คุณจะเริ่มตระหนักรู้มีสติมากขึ้น และการมีสติและการตระหนักรู้นี่แหละที่จะนำคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ ซึ่งสิ่งนั้นเรียกว่าการสื่อสารครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในชีวิตเราจะต้องหมั่นคอยตรวจสอบตัวเอง ไม่ใช่หมั่นคอยตรวจสอบคนอื่น การที่คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ใช่การไปยุ่งเรื่องคนอื่น แต่เป็นการตรวจสอบรู้เท่าทันใจตัวเองว่าวันนี้ทำไมฉันถึงคิดในแบบที่ฉันกำลังคิดอยู่ ทำไมฉันถึงรู้สึกในแบบที่ฉันกำลังรู้สึกอยู่ เอ๊ะ แล้วทำไมฉันถึงกำลังพูดในสิ่งที่ฉันพูดอยู่นะ เอ๊ะ แล้วทำไมฉันถึงทำในสิ่งที่ฉันกำลังทำ ทำไม ทำไมเมื่อคุณถามคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองในการที่คุณเฝ้ารู้เท่าทันใจตัวเอง คุณจะเริ่มคลี่คลายปัญหา คุณจะเริ่มมีสติมากขึ้น คุณจะเริ่มเจอความเปลี่ยนแปลงเจอทางออกมากขึ้น เพราะฉะนั้นการมีสติจึงเป็นเรื่องสำคัญของการทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น และนอกเหนือจากการสังเกตการตัวเอง สิ่งที่คุณจะต้องมีในลำดับถัดไปก็คือการให้ความสำคัญกับ commitment ของตัวเอง commitment คืออะไร คือคำมั่นสัญญาที่เรามีให้กับตัวเอง เช่น เราอยากจะมีความรับผิดชอบที่จะตื่นเช้ามาล้างจานกวาดบ้านถูบ้าน หรือเรามีความที่จะมุ่งมั่นตั้งใจว่าตื่นเช้ามาเราจะไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ หรือเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าทุกๆเย็นเราจะสวดมนต์ก่อนนอน คุณมี การให้คุณค่ากับเรื่อง commitment ของตัวเอง คุณกำลังเป็นคนที่ไม่โกงตัวเอง หรือในทาง NLP เรียกว่าคุณไม่ได้ทรยศตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณจะเป็นคนที่ไม่โกงหรือไม่ทรยศตัวเอง การทรยศตัวเองยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งนาฬิกาปลุก 6 โมงเช้าแล้วคุณไม่ตื่น คุณตั้งใจว่าจะตื่นมาออกกำลังกายแล้วคุณไม่ตื่น คุณกำลังผลัดวันประกันพรุ่ง คุณกำลังโกงตัวเอง เช่นเวลาคุณรับปากใครว่าคุณจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณไม่ทำ คุณกำลังโกงตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการโกงตัวเองเนี่ยมันอยู่ที่คนข้างในตัวคุณนะครับ ก็คือจิตใต้สำนึกจิตรู้สำนึกเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันในเรื่องของความคิดและการกระทำ เพราะฉะนั้นเหล่านี้เขาเรียกว่าความขัดแย้งในตัวเอง เมื่อคนนะครับมีความขัดแย้งในตัวเองเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือการผลัดวันประกันพรุ่งการขาดความรับผิดชอบ การไม่รักษา commitment ของตัวเอง แน่นอนคนเหล่านี้เมื่อไม่รักษา commitment ของตัวเอง สิ่งที่มีผลอีกนะครับ ก็คือในเรื่องของ self esteem การขาดการนับถือการเคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ตัวเล็กตัวน้อยมากๆ คุณภาพชีวิตเขาก็จะแย่ แน่นอนครับ คนที่รู้สึกตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยความมั่นใจมันก็น้อย พอเวลาความมั่นใจน้อย เวลาคุณจะไปขายสินค้าหรือบริการ ความมั่นใจในการปิดการขายคุณก็น้อยครับ ความมั่นใจในการทำงานมันก็น้อย และแน่นอนถ้ามีคนสองคนครับ คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ไม่มั่นใจเลย รู้สึกตัวเล็กตัวน้อย รู้สึกว่า ฉันไม่คู่ควร ฉันไม่ฉลาด กับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่ powerful มากๆ active มากๆ ดูมั่นใจมากๆ คุณคิดว่าสองคนนี้ถ้าเกิดว่าไปติดต่อประสานงานกับลูกค้า ใครจะปิดดีลการขายได้มากกว่ากัน แน่นอนต้องเป็นคนที่มั่นใจมากๆ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ commitment ไม่ว่าคุณจะสัญญากับตัวเอง สัญญากับคนอื่น มันคือคำมั่นที่คุณจะต้องรับผิดชอบครับ เพราะนี่ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยสำคัญที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของ commitment กับตัวเอง คุณจะต้องรู้สึกรับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ สำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิด พูด ทำ รู้สึก หรือการกระทำ เพราะฉะนั้นให้คุณพูดในใจตอนนี้ครับว่า ฉันรู้สึกรับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกรับผิดชอบกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน และสำหรับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ฉันรับผิดชอบ แน่นอนครับ เมื่อคุณได้กล่าว commitment แบบนี้กับตัวเองแล้ว คุณจะต้องตัดสินใจว่าจะทำมันให้เกิดขึ้นตามความเป็นจริง คือรู้สึกรับผิดชอบกับทุกๆงานที่คุณทำ ทุกๆคำพูดที่คุณพูด ทุกๆอย่างที่คุณคิด ทุกๆอย่างที่คุณตัดสินใจ เพราะฉะนั้นการซื่อสัตย์กับตัวเองหรือการมี commitment ของตัวเองเนี่ยมันคือการทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก็ตาม แต่คุณจะยังลงมือทำเสมอ คุณจะยังคิดดี ทำดีอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องมีใครอยู่ตรงนั้น บ้านเราอาจจะเรียกว่าการปิดทองหลังพระ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเห็นเรา ที่จะทำงานเราให้เสร็จ หรือโปรเจกต์เราให้เสร็จ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาเตะก้นหรือดันเรา แต่คุณจะทำมันให้เสร็จ เพราะคุณเป็นคนที่เคารพตัวเอง การเคารพตัวเอง จะทำให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มาจากการที่คุณเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง คุณจึงไม่สามารถที่จะทรยศตัวเองได้อีกต่อไป เพราะคุณรู้ว่าชีวิตคุณมีคุณค่า ทุกเวลาของคุณมันมีคุณค่า และแน่นอนครับ คนที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเคารพตัวเองอยู่เสมอ เขาจะวางแผนตัวเองเสมอครับ ที่จะลงมือทำในเรื่องต่างๆ ในแต่ละวันเขาจะวางแผนชีวิตครับ ว่าเขาจะทำอะไรเป็นสเต็ป 1 2 3 4 5 และทำตามแผนการที่กำหนดไว้ เมื่อคุณทำตามแผนและทำให้มันจบนะครับ ย้ำนะครับ มีแผนและทำมันให้มันจบ คุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณ คุณภาพชีวิตคุณมาจากการที่คุณเนี่ยยิ่งลง detail กับชีวิตมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมกับตัวเองมากเท่านั้นนะครับ สิ่งที่คุณจะสามารถวัดเกณฑ์ได้อย่างแรกก็คือนิสัยของคุณครับ เช่น คุณเป็นคนที่มีนิสัยวางแผนนะครับ ในการที่จะเรียงลำดับความสำคัญของงาน แน่นอนการเรียงลำดับความสำคัญของงานก็มีผลกับคุณภาพชีวิตคุณ เพราะคนที่ คุณภาพชีวิตแย่คุณจะสังเกตว่าเขาไม่มีการวางแผนและไม่สามารถที่จะจัดลำดับการทำงานของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญของการทำงานของคุณ ก็มีส่วนเหมือนกันครับในการทำให้คุณภาพชีวิตของดีขึ้น เห็นไหมครับ วันนี้หลายๆเรื่องเนี่ยมันมีผลมากเลยทำให้คุณภาพชีวิตของพี่ๆดีขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบหนังสือเสียงหรือ audio ตัวนี้นะครับให้พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชอบนะครับโอป้าจะได้มีกำลังใจเนี่ยเล่าให้คุณฟังอีก อย่าคาดหวังว่าโอป้าจะมานั่งอ่านหนังสือให้คุณฟังนี่ไม่ใช่การอ่านหนังสือครับนี่เป็นสิ่งที่โอป้าตกผลึกและโอป้าก็เล่าให้คุณฟังแบบสดๆแบบไม่มีโพยเพราะฉะนั้นใครชอบนะครับพิมพ์ชอบมาได้เลย และฝากกดติดตามโอป้าอิสานทุกช่องทางด้วย สวัสดีครับ